รถรถคันนี้เฮียซื้อมาร้อยห้าสิบ M
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ร้อยห้าสิบแล้วเหรอ
ร้อยห้าสิบ M หรอ
เอาดีๆเฮีย
เฮีย
ใช่ใช่
ผมถามเมื่อวานเขาบอกยี่สิบ
เอาดี
M นะครับ
ใช่เฮียเฮียซื้อมาร้อยห้าสิบ M
ผมกรอก
โคตรเท่อะ เท่จัด
เฮียเฮียซื้อเฮียซื้อมาร้อยห้าสิบ
มัน
M
มันวิ่งเท่าไหร่ครับเฮีย
เขาบอกผมร้อยยี่สิบ M นะครับเฮีย
ยี่สิบ M นั่นของปของก๊อป
อ๋อ
มันวิ่งเท่าไหร่ครับ
น่าจะน่าน่าจะอย่างที่เฮียบอกครับ
ความเร็ว
วิ่งประมาณสามร้อย
อันนั้นรถหรือเครื่องบินนะเฮียสามร้อย
อันนี้คือจรวดทางเรียบ
เฮียเอาของผมมาละเนี่ยเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวมัน
เอ้ยว่าว่าแต่ข้างบนไอ้มันคนไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
อ๋อมันเช้าแล้วครับมันจะจะเก้าโมงแล้วเขาไปนอนกันหมดแล้วครับ
เดี๋ยวขอดูซิมีใครอยู่บ้าง
อันนี้เปิดเทอมด้วย
รออะไรเปิดเทอม
อ้าวไม่มีใครเลย
เฮียครับเฮียเฮียคันนี้เฮีย
ไม่มีใครเลย
ไม่มีคนเลยเฮียเขาน่าจะไปเรียนกันละ
คันไหนคันไหนคันไหน
เฮียครับเอาคันนี้ไหมครับที่ไล่เฮียเมื่อกี้
โอ้คันนี้คันนี้คันนี้กี่บาทเนี่ยคันนี้
คันนี้ครับ คันนี้ของคันนี้ฟรีครับคันนี้ฟรีครับ
โอ้สวยมากเลยอะ
มีการแก๊งใช่ไหม
มันยังยังยังไม่แต่งใช่ครับยังไม่แต่ง แต่งแต่ภายใน
เฮียจะสร้างแก๊งต้องทำยังไงอะ
ต้องมีคนก่อนเฮีย
ขึ้นแก๊งกับสภาครับเฮีย
ขึ้นต้องขึ้นสภา
เฮียต้องขึ้นกับสภาครับสภา
เฮียเฮียจะสร้างแก๊งโอกิอะ
ขั้น
โอ้ถ้าถ้าเฮียขึ้นแก๊งนี่ผมระวังนะคนระวังคนในแก๊งสูบเฮียนะผมเตือนก่อนผมเตือนแค่นี้เองนะ
ใช่ใช่เฮียเฮียต้องหาคนดีๆนะเอาคนที่ไว้ใจได้นะ
ใช่ เอาคนที่เฮียอยากได้ดีกว่าครับ
ขั้นต่ำนี่สิบคนนะเฮีย
ใช่
เหรอแล้วใครจะใครจะเข้าแก๊งเฮียบ้าง
สิบ
อ่ะผมผมละหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมเป็นคนละ
อะ เอาเอาใคร
เอาไหนพี่บอกพี่มีแก๊งอ่ะ
หนึ่งให้
เอาใครใคร
ผมไปอยู่ด้วยได้ไหมเอาผมไปอยู่ด้วย
เอามามามา
พูดเล่นพูดเล่น
แล้วเราจะต้องทำไงอะเราจะต้องทำยังไงเข้าแก๊ง
ผมขอไปอยู่ด้วย ก็คือเราเราก็ต้องไปขึ้นแก๊งที่สภาแล้วก็
อ่าเดี๋ยวผมบอกให้ครับผมบอกให้
เหรอ
เฮียต้องม
ต้องมีสูตรครับต้องมีสูตร
ี เฮียเฮียต้องมีขั้นต่ำยี่สิบคนครับถึงจะขึ้นแก๊งได้
เอามาแล้วแล้วแล้วเราจะทำยังไง
สูงสุดยี่สิบห้าก็คือเราต้องเตรียมคนไปยี่สิบคนครับแล้วก็ไปที่สภาแล้ว
หาคนไป ใช่
เอา add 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 เบอร์กันไว้ก่อน
ก็ ได้ครับเฮียเบอร์อะไรครับเฮียเบอร์อะไร
ได้ครับได้ครับเฮียไปเลยครับ
ผมขอเบอร์เฮียหน่อยครับงั้น
หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหกใช่ไหมครับ
เอาเหรอเหรอ
ผมผมโทรไปแล้วครับเฮีย
โอเคโอเค อ๋ออย่าเพิ่งเหรอ
ขึ้นไหมครับ
เอาเหรอต้องต้องต้องหาคนเหรอ
ขึ้นไหมครับเฮีย
ขึ้นไหมครับผม
สักครู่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 แป๊บหนึ่ง
โอเคโอเคผมวางให้ แต่ผมไม่สูบนะผมไม่เอาอะไรจากเฮียเลยแต่เฮียต้องระวังคนอื่นนะ
พี่หัวฟ้าพี่หัวฟ้ามาเนี่ยมานี่พี่
ครับผม
เฮียชื่ออะไรครับ
แต่
เฮียชื่อโอกิครับ
โอเคครับ
แต่ว่าเฮียจะทำแก๊งเหรอครับเฮียต้องคัดคนด้วยนะครับต้องคัดเรื่องฝีฝีมือต้องดูเวลาด้วยครับเพราะว่าถ้าเล่นแก๊งจริงอ่ะมันต้องมีทั้งเวลามีประสบการณ์แล้วก็มีฝีมือครับไม่งั้นแก๊งแก๊งโดนกดยับเลยครับ
ใช่ เหรอ อ๋อต้องคนที่แบบว่ามีคนที่มาเล่นพร้อมๆกันใช่ไหม
ใช่ต้องคนบริหารเวลาเป็นต้องมีฝีมือไม่งั้นโดนแก๊งอื่นกดเอาครับแก๊งจะแตกได้ครับแล้วก็เรื่องเงินด้วยครับต้องมีทรัพยากรให้มันถึง
ใช่
อ๋อ
มีคนอย่างเดียวไม่พอครับเฮียต้องเอาคนมีเวลา
โอ้แก๊งนี่ทำยากถ้าเกิดคนไม่มีเวลามานี่ก็จะเราก็เวลาเราเข้ามาเราไม่มีคน
ก็เหมือนเราเราเสียไปคนหนึ่งอะครับถ้าคนเจอคนไม่มีเวลาก็คือแก๊งมันต้องออนครบอะ
เหมือนบริหารคนเลยอะพี่
อันอันนี้เฮียเฮียเฮียเพิ่งเล่นเหรอครับดูเมือง
ใช่ใช่ใช่เฮียเพิ่งเล่น
อ๋อ ผมว่าถ้าเกิดเฮียผมมองว่ามันถ้าเกิดเฮียจะทำเองมันยากเฮียจะต้องมีสักสองสามคนน่ะที่เขารู้เรื่องนี้ครับเฮียจะได้ไม่ปวดหัวเพราะมันปวดหัวมากครับ
หาคนไว้ใจอะเฮียเชื่อผม
ต้องมีเลขาพวกเลขาพวกแบบ คนช่วยเยอะอะเฮีย
ต้องมีคนรู้งานนะครับแต่
อ๋อ
ใช่ครับ
เหรอ
ถ้าทำเองคนเดียวมันเหนื่อยครับเหนื่อยมาก
อืม
แต่ก็ลองดูเป็นประสบการณ์ของเฮียก็ได้ครับ
แต่ถ้าเฮียมีแบบมีแบ็คใหญ่ๆก็
รอลุงเหรอลุงแอมเหรอ
ก็น่าจะรอดครับแต่ก็ต้องหาคนด้วยไม่งั้นโดนสูบเลือดสูบเนื้อ
เหรอสูบเลือดสูบเนื้อคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือคนนั้น
ก็แบบ
เดี๋ยวผมช่วยครับ
มาเข้าแก๊งมาเพื่อให้เฮียขึ้นอาวุธให้อ่ะ
มาขอของเฮียตีอาวุธอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนาะโอ้ย
มัน
เดี๋ยวผมช่วยครับเดี๋ยว
ใช่
เฮีย
ผมช่วย
เฮียเฮียก็ขอเข้ามาเหมือนกัน
โอเคเลยโอเคเฮียสูบอีกทีนึง
ระดับเฮียแล้วนี่
เฮียเฮียไม่ได้สูบเฮียไปขอเข้ามา
นั่นแหละเฮียมันก็จะมีพวกที่แบบอยากเข้าแก๊งเพราะว่าแบบว่าเห็นเฮียมีตังค์ก็เลยแบบว่าให้เฮียขึ้นอาวุธให้
เฮียครับลุงลุงคนเมื่อกี้ที่ไปกับเฮียผมว่าได้นะผมมองว่า
เงี้ย
โอ้
เขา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 เสียงตึงอ่ะผมว่าเมื่อกี้ผมยังกลัวเขาเลยเขาบอกว่าอย่าตลกอย่าตลกอ่ะผมลงรถเขาเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
โอ้ยลุงลุงตึงมากครับลุงคนเมื่อกี้นี่ตึงมากครับ
ครับครับ ผมว่าผมว่าคนนั้นน่าจะ
หรือเฮีย
ถ้าเกิดเฮียจะ
ครอบครัวเดียว
ผมว่าคนนั้นเหมาะอยู่นะถ้าเกิดในมุมมองผมอ่ะ
ขึ้นครอบครัวคืออะไรอ่ะขึ้นครอบครัวขึ้นครอบครัวคืออะไร
คล้ายคล้ายคล้ายแก๊งครับแต่แค่น้อยกว่า
ครอบครัวก็คล้ายๆแก๊งแต่ ใช่ใช่ใช่
ครอบครัวจะมีมากสุดแค่สิบคนครับ
อ๋อ โอ้ยเราต้องขึ้นแก๊งเดี๋ยวดีกว่า
ผมว่าอย่าอย่าขึ้นแฟมนะครับขึ้นแก๊งดีกว่าสนุกสนุกกว่าถ้าเกิดจะเอามันนะครับ
แก๊ง
แต่ส่วนมากคนเขาจะขึ้นขึ้นแฟมก่อนแล้วก็ตั้งหลักตั้งหลักให้ได้แล้วค่อยเป็นครอบครัวไปเรื่อยๆครับทีละ
ใช่
step ครับ แต่เฮียหรือเฮียอยากหาเงินทางอ้อมก็หาคนเข้าแก๊งแล้วก็สูบเลือดสูบเนื้อคนในแก๊งก็ได้ครับไม่คอยส่งเงินส่ง น้ำอะไรเงี้ย
เออถูกถูกครับ
โอ้ย เฮีย
แล้วก็จะรวย
เฮียเฮียไม่ชอบสูบเฮียจะสร้างแก๊งแล้วเฮียก็จะไปปล่อยเงินกู้
โอ้โห
โอ้โ
โอ้โห
นี่แหละสูบทางอ้อม
ห
เฮียจะไปปล่อยเงิน
อันนี้แล้วซื้อแก๊งซื้อเรื่องง่ายเลยอย่างนั้นอ่ะ
เฮีย เฮียเฮียจะไปปล่อยเงินกู้เฮียจะไปปล่อยเงินกู้ที่ที่บาคาร่าที่อ่ะโป๊กเกอร์โป๊กเกอร์
แล้วเฮียปล่อยได้ยังอ่ะ
เฮียจะไปปล่อยถ้าใครไม่จ่ายเฮียก็จะไปรุมกระตืบมัน
นั่นแหละเฮียต้องมีแก๊งเพราะงั้นเฮียต้องมีแก๊ง ถ้าสมมติว่าเขามีแก๊งเราไม่มีแก๊งเราโดนกระทืบแทนนะเฮียไปปล่อยเงินเขา
เดี๋ยวลุง เดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงเดี๋ยวเฮียสร้างแก๊งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเฮียไปปล่อยดอกร้อยละยี่แล้วเฮียก็จะมาเข้ามาเก็บตังค์ทุกวัน
เฮียต้องระวังอย่างหนึ่งด้วยนะปล่อยอันนั้นปล่อยปล่อยเงินใช่ไหมระวังปล่อยพิษนะ
ไหน
บางคน สำหรับผู้หญิงบางคน
<laughs> ถูก
ไม่ถ้าใครไม่ใครไม่ให้เฮียเฮียตืบหมดอ่ะ
อันนี้เอาจริงรุ่นนี้เอาจริง
ต้องทำแก๊งปล่อยแก๊งเฮีย ถ้าปล่อยบาร์แม่งเดี๋ยวมันก็หนีเฮียหมดแหละเชื่อผมดิ
ไม่ไม่ถ้าหีถ้าถ้าหนีเข้ามาเฮียเจอเฮียหวดยับเลย
แก๊งปล่อยแก๊งเหรอแบบปล่อยแก๊งพอแก๊งไหนไม่ให้ก็ตีเอา
ใช่ผมว่าน่าจะใช่แก๊งไหนไม่ให้เฮียก็ไปตีแก๊งดีกว่าเพราะว่า
ตีเอาของคืน
ใช่
ถ้าปล่อยถ้าปล่อยเป็นคนอ่ะผมว่ามันก็หนีเฮียได้อยู่ดีอะมันใส่หน้ากากอะไรเฮียก็จำมันไม่ได้แล้ว
อ๋อเออว่ะจริงว่ะ
มันไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าเงี้ยเฮียก็จำมันไม่ได้ละถ้าเฮียมีแต่เบอร์มันมันก็ไม่รับเฮียหรอกเฮียโทรหามัน
เออ เออใช่จริงด้วยจริงด้วย
ต้องเป็นแก๊งเฮียถ้าแบบไม่จ่ายแก๊งปล่อยเงินกู้ให้แก๊งแก๊งไหนไม่จ่ายก็ตีแม่งเลย
ตีแก๊งเลยครับ
ไปถล่มแก๊งหมดเลยนะ
ใช่
ใช่
เออปล่อยเงินกู้ตามแก๊งดีกว่านะเออ
ใช่ครับใช่
<laughs>
ปล่อยเงินกู้แก๊งเนี้ย
เข้าท่าเข้าท่า
เพราะแก๊งเวลามันแพ้มันเสียเดี๋ยวพันเกือบร้อยเอ็มเลยนะเฮียแบบ
เหรอ
เยอะเสียเยอะครับเฮียของหายหมดตัว
โอ้ย ถ้าอย่างนั้นเราไปเรา
ไม่ไม่เยอะตอนนี้มันห้าตอนนี้มันเป็นไฟตรงอ่ะมันไม่เยอะนะมันสองถึงห้า M เองมันไม่ถึงร้อยครับแต่ถ้า
ถ้างั้นเราไป
อ๋อ
อนาคตอ่ะ
ลอยปล่อย
ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
อ่ะคนไง
มันมันเป็นไฟตรงครับเดิมพันกันก็เล่นห้าให้ถึงห้าห้าก่อนอะไรเงี้ยก็เสียห้า M อะไรเงี้ยครับสูงสุด
แต่แต่มันเสียทรัพยากรเยอะเฮียขั้นต่ำไฟล์นึงก็เสียห้าหกเอ็ม
ใช่ พวกของอะไรเงี้ย
อืม
ใช่เฮียก็ไปปล่อยแม่งสัก
แล้วแก๊งมันร้อนเงินเฮียมาดันอาวุธอ่ะ
M สอง M ใช่บางครั้งเขาร้อนเงินเฮียเฮียมีตังค์เยอะเฮียก็ปล่อยแล้วก็กินดอก
ถ้าเกิดเฮียจะขึ้นแก๊งอ่ะผมว่าเฮียต้องพร้อมเพราะว่าถ้าเกิดพอมันโดนเดี๋ยวโดนแบบเรียกเงินอย่างเงี้ยครับแบบแต่เราทำอะไรไม่ถูกใจกันเขาเรียกเงินนะ
ไม่ให้ก็ตี
เรียกเงินทำไมอ่ะ
ก็แบบอย่างเช่นเราเผลออันนี้สมมตินะเราไปเผลอเผลอไปแทงเขาอย่างเงี้ยที่เนี่ยมันสามารถเรียกเราไปคุยได้ถ้าเกิด
ภาพสวยครับเก็บสวย
ถ้าเกิดเมียไม่อยากมีเรื่องก็ต้องแบบจ่ายสองเอ็มเรื่องจบอะไรเงี้ย
มาเฟียเฮียมาเฟีย
ใช่หรือหรือถ้าเกิดเราไม่จ่ายเงี้ยไปคุยสภาได้เล่นนะครับ
ใช่มันมันเป็นแนวมาเฟียเฮีย แบบเกมเนี้ย
ได้เล่นได้เล่น
ไปส่งไหนของเข้ามา อ๋อเขามาเอาเองใช่ไหมเออเพราะว่าร้านเขาอยู่พันที่เหมือนกัน
ฮะ
มีอะไรพันที่มีไหม มันจะไม่วนไปวนมาหลายรอบ
ผมไม่เสียงเสียงเขาลด
โอ้ยรถข้างหน้าสวยมากเลย
อันไหนเฮีย
ไม่นอนเลยนะ
ต้องขับไหมครับพี่นะ
อันนี้รถใครอ่ะ
รถรถของพี่เปาครับรถพี่เปาครับ
อ๋อรถพี่เปาเหรอแล้วพี่เปาไปไหนอ่ะ
ใช่ครับใช่อ๋อผมเป็นมือขวาพี่เปาครับเขาให้คันนี้ใช้
อ๋อ พี่เปาไปนอนแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อพี่เปายังไม่ได้มาเล่นพี่เปาอยู่เมืองนอก
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวเฮียว่าเฮียไปนอนก่อนเฮียไม่ไหวละแปดโมงกว่าละ
โอเคครับ
ได้ครับได้ครับ
เอางี้เฮีย
เดี๋ยว
นะครับได้ครับเฮีย
ทำแก๊งเฮียเฮียพวกผมไปอยู่ด้วยนะ
โอเค
เรียกเรียกรวมแล้วครับพี่นะ
ได้เดี๋ยวเย็นๆเฮียเข้ามาใหม่นะ
แต่ผมมีเบอร์เฮียละ
ได้ครับเฮีย
เฮียเฮียเฮียลงทวิตเรียก
พักผ่อนก่อนก็ได้ครับ
โอเค
รวมได้เลยครับ
โอเคโอเคพักผ่อนพักผ่อนได้เจอกัน
เฮียครับเจอกันครับเฮีย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ครับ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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ครับ ทุกคนกดตัวอะไรนะ Q Q เลยนะ Q ไม่ไหวละง่วงมากเลย Q Q เลยวะ Q Q เลยวะทุกคน
โอ้
Q U I
ออกได้ออกได้
T ป้าป้าย อันนี้คือออกแล้วใช่ไหมทุกคน โอเคทุกคนครับทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์เดี๋ยววันนี้จะมาตอนเย็นเย็นๆเราจะเข้ามาลุยใหม่ทุกคน ดูแล้วต้องมาแต่หัววันนะทุกคนเพราะมาดึกไปไม่หนุกต้องมาแต่แต่หัววันนะนะมาเร็วๆหน่อยดีกว่าเออเออ นะโอเคทุกคนนะทุกคนไปหลับไปนอนกันได้แล้วนะครับวันนี้โอ้โหลากมายันแปดโมงเช้าเลยทุกคน โอเคนะทุกคนนะครับเดี๋ยวทำแก๊งเดี๋ยวทำแก๊งเดี๋ยวจะมาไลฟ์ตอนสักประมาณห้าโมงหกโมงแล้วกันห้าหกโมง ห้าหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่ม อ่าประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ เข้าลูกกอกเออโอเคโอเค โอเคนะทุกคน โอ้วันนี้โคตรมันเลยทุกคนวันนี้ลุงลุงโคตรฮาเลย ลุงโคตรฮาเลยลุงสายกากเลยทุกคนวันเนี้ยอ๋อ โอ้ดูแล้วถ้าเกิดว่าเราสร้างแก๊งมานี่ดูแล้วเซิร์ฟน่าจะฮามากเลยทุกคนน่าจะมันมากๆเลยนะออ